เจ้วัลย์หมึกสดย่างไม้ละบาท50เพื่อนๆโอ้ขายวันละกี่ไม้คะเนี่ย
6,000ครับ
โอ้วันละ 6,000 ไม้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมจิโกะนะคะอุดแดดแรงมากเลย รู้ไหมว่าทำไมโมถึงมาสุพรรณคือว่ามีแฟนคลับคนนึงต้องขอขอบคุณมากนะคะ direct message มาบอกทาง IG โมว่าที่สุพรรณบุรีเนี่ยมีหมึกย่างร้านหนึ่งค่ะราคา1 บาท ซึ่งแบบราคาดีมากแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าโมจิโกะเนี่ยคือเป็นสายแบบสายหมึกย่างที่แท้ true อ่ะคือไม่กินหมึกย่างคือไม่ได้ต้องขอขอบคุณคนที่แนะนำร้านนี้ด้วยจริงๆเขาคือคนที่คิดคอนเทนต์ให้เราตบมือค่ะ มีอะไรจะพูดกับน้องที่มาบอกเราไหม
ตกงานแน่
ขอบคุณมาก ที่ทำให้งานสุพรรณมันสบายไปอีกคลิป
ปกติเราซื้อหมึกกันไม้ละกี่บาทคะเพื่อนๆถูกสุดที่เจอก็10
60 80
บาท แล้วก็20แล้วก็ปาเข้าไป80 250ก็มีแต่ร้านเนี้ยไม้ละบาท50
ใต้สะพานนะครับ
ใช่ใช่เขาบอกว่าอยู่ใต้สะพาน
ไหน จะถึงแล้วเหรอ
จะถึงแล้ว
นี่คือร้านนะคะ เจ้วัลย์หมึกสดย่าง1 บาทไม้ละบาท50เพื่อนๆโอ้โห โอ้ ระหว่างเดินโมจะบอกอะไรทุกคนฟังรองเท้าที่ใส่สบายที่สุดอะ จริง
จริง
อันนี้กันน้ำกันโคลนกันเหงื่อกันทุกอย่าง
แค่ใช้ไปสักพักอาจจะลื่น
มีอันหนึ่งกันหนึ่งด้วย
กันอะไร
กันหาย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเจ้วัลย์หมึกสดย่างไม้ละบาท50นะคะ นี่เขามีป้ายเขียนตรงนี้เลยอะว่าแบบ10 ไม้15 บาท13 ไม้20 บาท มีไข่หมึกให้เลือกด้วย ทั้งหมดนี่คือไม้ละบาท50หมดเลย เลือกได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
อุ้ยนี่มี10 บาทด้วย10 บาทไม้ใหญ่มาก
อันนี้เจ้าของร้านนะครับ
เฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เริ่มต้นเลยครับขายไม้5 บาทขายมา10 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อเมื่อก่อนขาย5 บาท
ครับพอเจอช่วงโควิดนี่ก็ปรับราคามาเป็นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
50ครับ
เอ้ยมันขายวันละกี่ไม้คะเนี่ยที่เคยขายดีที่สุด
แต่ที่เคยขายได้ประมาณ 6,000ครับ
โอ้วันละ 6,000 ไม้ งั้นเราเอา100 ไม้
เราแบ่งไหมแบบว่ามันมีกี่อย่างมี6อย่าง
โอเค นี่มันจะมีบางชิ้นที่เป็นกระดูกเอ็น เราก็เลือกนี่เห็นเปล่าเอ็น เราก็เอาชิ้นเอ็นก่อนเลย
เลือกได้
100 ไม้
ดูนี้
นี่ของเราทั้งหมดนะคะลงเตาแล้วรู้ว่าน่าจะหมดไปถึงนู่นเลยอะ100 ไม้อะ จริงๆการตั้งราคาก็เป็นเหมือนหนึ่งในจุดขายของร้านเหมือนกันนะ
ใช่
อย่างที่เคยพูดในคลิปก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยว่าแบบเราควรหาจุดขาย อันนี้ก็แบบเป็นจุดขาย
ใช่
ที่แบบอาจจะลดไซส์มาเล็กลงหน่อยแต่ราคาแตกต่างไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
อันนี้เขาก็ทำให้เห็นเลยว่าจุดขายของเขาคืออะไร
ราคา
ราคา
ทำให้เราต้องมาที่นี่เพราะราคารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเรารอชิมต่อไป
ใช่ ครับ 100 ไม้
100ไม้ก็ประมาณนี้
น่ากินมาก กินหมึกย่างชิวๆ100 ไม้แค่150 บาทเองอะครับ
งงมาก
นี่ค่ะ200ค่ะ ไม่ต้องทอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย
100 ไม้เบา
มัน 100 ไม้150 บาท ไปชิมในรถกัน
ๆร้อนมาก
ร้อนมาก นี่เราเป็นคนฮอตหรืออากาศบ้านเรามันร้อน
อากาศบ้านเรามันร้อน
นี่ค่ะ ก็จะแบบเขาก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบเดียวเนาะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกสดกระเทียมแน่น วันนี้คือว่าร้านเขาเปิดประมาณ4 โมงนะคะ โมมา4 โมงเลยโมมาเปิดเตาเลย
มาเปิดร้าน
มาเปิดร้านเลย
ใช่
แล้วร้านเขาก็คือเปิดไป
จนกว่าของจะหมด
จนกว่าประมาณทุ่ม2 ทุ่มอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ประมาณแค่2 ทุ่ม
อืม
เฮ้ยชิมดีกว่า พอย่างออกมาแล้วก็จะหดนิดนึงนะ แต่ว่าชิ้นที่เป็นเอ็นน่ะจะไม่หด
นิดเดียวเล็กน้อย อ่า
เฮ้ย
น้ำจิ้มใช้ได้เลย
น้ำจิ้มดีนะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
เฮ้ยบาท50ได้ถ้าคำหนึ่งอย่างนี้นี่
เฮ้ย
ได้นะ
คุ้มแล้วเนี่ย กินทีสองไม้ดีกว่า
ไหนดูดิ
เหมาะกับการซื้อไปดู
โอ้โห
ซีรีส์
เนี่ยดูดิ คือชิ้นที่เป็นเนื้อหมึกอ่ะ มันจะหดนิดนึง แต่ชิ้นที่เป็นเอ็นอ่ะ
จะไม่หด
ไม่หด
อืม
ได้เลย
กินทีละสองไม้อร่อย
มันจะเต็มปากเต็มคำ
ให้ตากล้องเก็บไว้
เดี๋ยวดูให้ดูดิรูดให้ดูดิ
อืม
เป็นไง
เสียต่ำ
เข้าไปแล้ว3 บาท
อ่ะ ชิม
นี่ครับทุกคน สิ่งที่คุณจะได้กินไปพร้อมกัน
อีเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชิ้นให้
เฮ้ย
นี่เป็นเอ็นแก้วชิ้นหนึ่ง คางหมึกอ่ะชิม
ปลาหมึก เออ อือหือ
โอ้ยฟันหน้ากับหมึก
เป็นไง นี่ชูไม้ ชูดิเป็นไง
เลยครับ
ได้ปะ
ได้
ได้เลยนะ คือรสชาติอ่ะ จะบอกเลยว่า
รสชาติเหมือนทั่วไปเลย
เหมือนหมึกทุกร้านที่เขาขายกันนะที่เขาขายกันไม้ละแบบ10
อืม
บาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้ำจิ้มเขาว่าเหมือนก็เขาขายหมึกมา10 ปีแล้วอะเนาะเขาก็รู้แล้วว่าสูตรน้ำจิ้มอะไรดี
เออ
อืมใช่
อ๋อไข่
เออมีที่เป็นไข่
นี่
โอเค
เป็นไข่ปรุงรส ชิมนะ ไข่ปรุงรสเป็นแบบไข่ปรุงรสเป็นแบบ รวมแบบเหมือนลูกชิ้นนิดนึง
ก็คือผสมแป้งนั่นแหละ
แต่ถ้าถามโมนะโมจะชอบที่เป็นเนื้อหมึกมากกว่าและยิ่งที่เป็นกระดูกอ่ะคือปังคิดว่า100 ไม้เราจะกินกันหมดปะ
โอ้ยสบาย
หมด เรากลับยันกรุงเทพเลยนะ
แค่นี้หมด10 ไม้แล้ว
เฮ้ยชิ้นที่เป็นเอ็นอะปัง เชื่อโมนี่อย่างเงี้ย
ชิ้น
เห็นป่ะเห็นข้างล่างป่ะ มันจะเป็น
ชิ้นล่างเป็นเอ็น
พริกมีอยู่วะต้อง
ใสๆ อย่างเงี้ยปัง
เสียงอย่างกรุบ
หมึกเขาไม่ได้แบบ
แช่น้ำ
หมึกเขาสดอ่ะเขาซื้อของใหม่ทุกวันเขาขายหมดทุกวันไม่ใช่ของค้างสต็อก
สด ไม่เหม็น
ไม่เหม็นไม่คาว ระหว่างกินโมมีเกมให้เล่น
อะไรครับ
ชื่อเกมว่า Back to the Future
อุ้ย
โอ้โห เกมนี้ยากมากใครเล่นได้คอมเมนต์มาบอก
ต้องใช้สมาธิ
โอเคเริ่มนะคะ Back to the Future เริ่มนะคะอันนี้เลข1อันนี้เลข2อันนี้เลข3อันนี้เลข4อันนี้เลข5นะคะ
ครับ
พร้อมนะทุกคนดูดีๆนะอันนี้เลข
ห้า
อะไร
สอง
อันนี้เลขอะไร
หนึ่ง
อันนี้เลขอะไร
ห้า
เฮ้ยอ่ะเอาใหม่นะเผื่อยังไม่ extreme พออันนี้นะคะอันนี้เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เกมชื่อว่า Back to the Future พร้อมนะคะ1 2 3อันนี้เลขอะไร
สอง
เฮ้ยอันนี้เลขอะไร
สี่
เฮ้ยอันนี้เลขอะไร
สาม
What the อันนี้คือเกมนะคะไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปซื้อไม่ได้ใบเลขอะไรทั้งนั้น
เออ
เฮ้ยมีเรื่องจะเล่าให้ฟังรู้ป่ะว่ากลิ่นในธนาคารที่ทุกคนได้กลิ่นอะ
อะไรครับ อ่า
เป็นน้ำหอมรู้ป่ะ มันเป็นกลิ่นที่เขาถูกวิจัยแล้วว่ากลิ่นเนี้ยมันทำให้น่าเชื่อถือเพราะเข้าไปอยู่ในธนาคาร
ความมั่นคงมั่นคง
ไม่ไม่รู้เลยเพราะว่าไม่ค่อยเข้าธนาคารเพราะว่าไม่มีตังค์
โอ้นี่อุตส่าห์เข้าเรื่องซีเรียสรู้ป่ะเนี่ย
มากสุดคือยืนอยู่หน้าตู้
เฮ้ยรู้ป่ะว่าธนาคารอะกลิ่นที่ทุกคนได้กลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นแบงค์เว้ยมันคือกลิ่นน้ำหอมที่ นักดีไซน์อะเขาดีไซน์แล้วว่าเนี่ยคือกลิ่นที่ควรอยู่ในธนาคาร
มีอาชีพนี้จริง
ใช่แล้วก็อย่างเช่นแบบเราไปดิสนีย์แลนด์อย่างเงี้ยรู้ป่ะว่าจริงๆแล้วสาเหตุจริงๆที่เขาแบบว่าขายป๊อปคอร์นในตามจุดต่างๆคืออะไรรู้ป่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เขาเอากลิ่น
อ๋อเพราะว่าแต่ละโซนมันจะกลิ่นไม่เหมือนกัน
เอา mood and tone ใช่ขนาดแบบโซนอินเดียนาโจนเนี่ยเขาจะใช้เป็นกลิ่นแกงกะหรี่
อ่าใช่
ให้มันมีความแบบ
เข้าถึง
อะไรบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช
เหมือนอยู่ในโซนนั้นจริงๆ
่
แล้วอย่างบ้านผีสิงจะเป็นกินอะไร
ก็จะเหม็นหืนหน่อย
กลิ่นไม่รู้อะจำไม่ต้องไปคือไม่ใช่เจ้าของดิกลิ่นฟอร์มาลีนไม่มีใครซื้อนะคะป๊อปคอร์นกลิ่นฟอร์มาลีนเนี่ย
ฟอร์มาลีน
น่าจะแสบจมูกนะคะ
โอ้เฮ้ยเราลองโมขอลูกสุดท้ายลูดทีนึง3ไม้เลย
เฮ้ย อันติเมต
Ultimate
Triple kill
Triple kill 3ไม้นะคะทุกคนเราจะเล่นมายากล
ตาตาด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 า ดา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 
ดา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 
อือหือ
เฮ้ยหายไปเลย
อือหือ
กนนี้แม่งสุดยอดเลย
มากินด้วยกันมาแล้วเดี๋ยวเรารู้กันว่า100ไม้จะกินหมดไหม4คน
เออ
มองว่าหมดแบบชิวๆอะครับ
ตอนนี้กี่โมงครับตอนนี้4:50
4:51เดี๋ยวมาดูกันว่าหมดตอนกี่โมง เพื่อนๆมีเรื่องประหลาดใจ
อิ่ม
อิ่มแล้วว่ะ กินกันไม่หมดอ่ะเฮ้ยแปลว่าเขาให้เยอะ
ใช่
เพราะปกติเรากินกันแบบ อันนี้แบบ
ยังเหลืออยู่เยอะเลยเนี่ย
เหลือประมาณ 50 ไม้อ่ะ
อืม ใช่
คือกินคนละ10 กว่าไม้ก็คือ
เอาอยู่แล้วนะ
จอดก็คืออิ่มแล้วโอ้
ใช่
my god คุ้มมาก
ข้อดีของหมึกย่างไม้เล็กเลยว่าเพราะมันเป็นไม้เล็กน้ำจิ้มมัน
อ๋อ
ทั่วถึง
เออจริงเออจริงเออ
เออใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่บางทีแบบว่าได้กินแต่ตรงปลายอ่ะ
จริง เออจริงจริง
ข้างบนไม่ได้กินละ
จริงจริงอ๋อแล้วมีข้อดีหนึ่งที่โมชอบมากค่ะข้อดีของการที่เขาแบ่งเป็นไม้เล็กเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าถ้าสมมติเราชอบกินแต่เอ็นอะเรา
เออ
อืม
ก็คือหยิบเอ็นส่วนมากก็จะไม่มีขายเอ็นล้วนอะไรกันเท่าไหร่อันนี้คือเราหยิบได้เลยตามอัธยาศัยว่าเราชอบแบบไหน
ใช่
อืม
ซึ่งมันแบบ very good is a very good อะทุกคนมาเรามาโหวตกันอะไรอร่อยสุด1 2 3 หมึก
เอ็นแก้ว
หมึก
นั่น
เอ็นแก้ว
ใช่เอ็นแก้วหมึก
หมึก
เอ็นหมึก
เอ็นหมึกแก้วหมึก
หมึกไม้ละบาท
เอ็นหมึกหมึกไม้ละบาท
ไม้ละบาท50
หมึกไม้ละบาท50
อร่อยที่สุด
เหลือ
เพื่อนเพื่อนเราจะบอกว่าจบแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับทริปสุพรรณบุรีของเราในวันนี้นะคะก็รู้สึกได้เลยว่า ร้อนมากนั่นแหละแต่ว่าก็สนุกดีนะฟาร์มสเตย์สวยฟาร์มสเตย์ดีจริงๆยิ่งแบบตอนเย็นๆเนี้ย
ตอนเย็นนะโอ้โหบรรยากาศดีมาก
ดีมากเราต้องตื่นเช้าด้วยตื่นมาแบบ
ใช่
ติเช้าเราก็เช้าเกิน
5:30 6 โมง ไม่มันต้องเช้าอย่างนั้นแหละมันถึงจะได้รับ
6โมงก็สว่างแล้วอ่ะ
บรรยากาศที่ดี 6 โมงแล้วก็มาเก็บไข่ล้างควายเอ้ยอาบน้ำ
เก็บไข่ล้างควาย
อาบใช่นะ
ควาย อาบน้ำควายคั่วกาแฟอย่างเงี้ยมันแบบเป็น feeling แล้วก็ mood ที่ดีมากๆค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด
อืม
Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อนกินตลอดไปเพื่อนเที่ยวตลอดกาลเรื่องยืมตังค์ไม่ต้องมาคุยกันนะบ๊ายบาย
แอบรัก I think I fall in love with you and everything I do เพราะแอบรัก รักเธอจนในใจอยากรู้ ว่าเธอและคิดเหมือนกันบ้างไหม